สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวธนูในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงกำลังพุ่ง มีความโชคดี และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนพันธุ คือบ้าน ครอบครัว ความมั่นคงทำให้คุณมีโอกาสดีๆ เข้ามาในการสร้างความมั่นคงในชีวิต การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดี หรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และคนรอบข้าง การงานและการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์นะคะ เรื่องเด่นๆ ดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีโอกาสในการสร้างความสำเร็จในชีวิต ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ในเรื่องต่างๆ ทั้งการงานและการเงิน เหมาะกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการสร้างครอบครัว เรื่องการงานนะคะ งานประจำมีโอกาสในการได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากความสามารถและความไว้วางใจของผู้ใหญ่ ควรแสดงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ เจ้าของธุรกิจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคง ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ฟรีแลนซ์จะได้รับงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ และมีโอกาสสร้างชื่อเสียงจากผลงานที่ดี และเป็นที่ยอมรับ อาจมีงานเข้ามาจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพล คนที่กำลังตกงานหรือหางานนะคะ มีโอกาสดีในการได้งานที่มั่นคง และมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือแนะนำงานที่ดีเข้ามา ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ และแสดงความสามารถของคุณ เรื่องการเงินนะคะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดี โดยเฉพาะการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินที่มีมูลค่า ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน เรื่องความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการทำงาน หรือจากผู้ใหญ่แนะนำค่ะ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและมั่นคง เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น เช่น การซื้อบ้าน การลงทุนร่วมกัน หรือการสร้างครอบครัว ความรักอบอุ่นและเข้าใจกันดี เรื่องโชคลาภ มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ หรือจากการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการได้รับของขวัญจากคนรัก เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรงดี ควรดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น โดยการออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายค่ะ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดี การจัดการเรื่องบ้านและทรัพย์สินเป็นไปในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาก็จะสามารถจัดการได้อย่างราบรื่น และได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว เรื่องต้องระวังนะคะ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการหลงเชื่อคนง่ายเกินไป อาจทำให้เสียทรัพย์ได้ ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจใช้เงินจำนวนมาก หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง จากคำชักชวนของผู้อื่น บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก AI นะคะคำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัว เฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ